เวลาเฮ็ดงานของบ่ทันได้มา เงินบ่อนุมัติจักเทื่อจะเอาเงินใดไปซื้อเนาะ เงินซื้อเลขก็มีล่ะ เห็นไหมล่ะเห็นไหม แค่บิลใบเดียวนี่ จำนวนแค่นี้เขียนลงหลังก็บิลใบเดียวนี่ แก้ปัญหาง่ายๆก็ได้ ออกจากธนาคาร แม่นบ่ล่ะเห็นมีใบแนบใบหยังไปหรือว่าเอาใบเดียวโคโลเลย จากร้านนี่จากร้านนี่ของจำนวนนี้เราบิลอันนั้นมา ถือไว้ใบเดียวโคโล แม่นบ่ล่ะ เห็นไหม หน้าตู้กุญแจมันยังบอกเราสัก เฮ็ดไว้ตัวใหญ่ตู้กุญแจ บ่ต้องเอาไปเก็บไว้นำเจ้าของตะกี้เมียกูเอามาเก็บไว้แล้วจมมันแล้วเอ้ย หาของหายไปเลย เขาเอาโยนมาใส่เสื้อล่ะครับ จำไว้อย่าไว้แค่นั้นล่ะ กุญแจรถกุญแจหยังของไอ้โรงพยาบาลของตำรวจของกูนี่อย่ามาเก็บไว้นำเจ้าของเพื่อเขาจะเอาโยนมาใส่ช่วยครับ แล้วจะแซ่ไว้แล้ว เฮ็ดไปดีๆตู้บ่ต้องเอามาไว้ใช่ไหม มีปัญหากันตะกี้เมียกูเก็บไว้จมให้กันเป๊ะๆอยู่ แค่นั้น